อัปเดตคู่มวยศึกวันลุมพินี หกสิบสอง ครับก็ต้องแจ้งก่อนเลยว่าชาโดสิงห์มาวินถอนชกศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคมนี้นะครับชูให้มงคลแก้วเจอกับ อี ที เนี่ยขึ้นเป็นคู่นำรายการแทนสวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับใครที่ยังไม่กดติดตามไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราตอนแรกนะครับเราก็ประกบมาเป็นชาโดจะเจอกับทางจิมมี่วีโนดแต่ว่าก็ต้องถูกยกออกไปครับเนื่องจากชาโดมีอาการป่วยเป็นมงคลแก้วสอสมหมายแล้วก็ อี ที ทีเด็ดเก้าเก้าครับที่จะมาล้างตากันในภาคสองภายใต้กติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคชเวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับก็ถือว่าขึ้นมาประจำการแทนแล้วก็การันตีความดุเดือดครับสำหรับมวยคู่นี้พูดถึงคู่นี้กันเลยครับศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม อี ที และมงคลแก้วครับเคยเจอกันมาแล้วในศึกวันลุมพินีสามสิบเก้าซึ่งบทสรุปในวันนั้นเป็น อี ที ที่ปิดเกมน็อกไปได้ในยกสุดท้ายจากการฟันศอกซ้ายสุดเฉียบขาดนะครับอย่างไรก็ตามมงคลแก้วสามารถกู้ฟอร์มเก่งกลับมาได้ในไฟล์ล่าสุดครับด้วยการเอาชนะคะแนนเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินศึกวันลุมพินีห้าสิบสามและหมายมั่นปั้นมือที่จะเก็บชัยชนะไฟล์ที่สองติดต่อกันให้ได้ด้วยการล้างแค้นแบบทบต้นทบดอกให้กับ อี ที ในครั้งนี้ครับส่วนคู่รองนะครับซาเวียกอนซาเลสครับนักชกหนุ่มจากสเปนหัวใจไทยวัยยี่สิบสองปีขอกลับมาคืนฟอร์มเก่งหลังสะดุดพ่ายในไฟล์ล่าสุดจะเจอกับทางวินสิตเจนิมครับมวยเข่าฝีมือครบเครื่องวัยยี่สิบสามปีจากชัยภูมิในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ซาเวียไฟล์ล่าสุดเพิ่งแพ้ก้องชัยเฉลยดอนเมืองมาในศึกวันลุมพินีสี่สิบเก้าชนิดที่ว่าโอ้โหหลายคนก็มองเฮ้ยซาเวียมาแข็งมาแกร่งวันนี้ในวันน่าจะถูกโฉลกแต่ก้องชัยแก้เกมมาดีกว่าก็ถือว่าชนะได้สวยงามเลยสำหรับก้องชัยในศึกวันลุมพินีสี่สิบเก้าครับก็ทำให้เจ้าตัวนะครับต้องกลับมาให้ได้ในไฟล์นี้และก็หากเรามองไปถึงตัวจี๊ดอย่างวินสิตเจนิมครับเขาก็มีความมั่นใจเต็มที่ครับเพราะว่าเขาในประเดิมด้วยการชนะน็อกเมาคีชอจรบุญได้ในศึกวันลุมพินีห้าสิบครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ถือเป็นมวยถูกคู่แหละครับด้านคู่เอกภาคอินเตอร์ครับเฟอร์กันคาราแบกครับมวยอึดแรงดีจากตุรกีจะมาสานต่อฟอร์มฮอตครับเขาอยากจะเก็บชัยชนะไฟต์ที่สามให้ได้เจอกับทางมาฟอนแบกคาโครอฟครับนักสู้สายแข็งจากอุซเบกิสถานเขาเนี่ยเคยประกบมาแล้วนะครับผมจำได้เนี่ยเคยประกบให้เจอกับทางริคาโดบาโวมาแล้วนะครับสำหรับคู่ต่อสู้ในวันนี้แต่ว่าตอนนั้นก็ต้องถอนออกไปในศึกวันลุมพินีห้าสิบนะครับครั้งนี้เขาถือว่ามีโอกาสได้มาเปิดตัวใหม่ครับสำหรับคาโครอฟนะครับก็จะเจอกับทางเฟอร์กันที่ฟอร์มกำลังฮอตเลยนอกจากนี้นะครับแฟนกีฬาการต่อสู้จะได้ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องแอมแฟร์เทคครับนักสู้สาวเผ่าเยาครับหวังที่จะคว้าชัยชนะไฟต์ที่สี่ติดต่อกันพบกับทางจีเชงฟิปิโลครับนักชกจากเขตปกครองพิเศษฮ่องกงรวมถึงอีกหนึ่งคู่ที่น่าจับตามองนั่นก็คือโชคปรีชา พีเคครับอดีตดาวดังแห่งเวทีมวยเจ็ดสีกลับมาลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับเขาจะเจอกับทางพงศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับจอมบูรุ่นน้องที่จะมาเปิดตัวเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับพงศิริก็จริงๆถ้าใครคุ้นๆจะเป็นพงศิริสสต้อยแปดริ้วนะครับมวยบูมวยแข้งขวาครับถือว่าครบเครื่องเหมือนกันฟอร์มหลังของเขาเนี่ยก็จะ ต่อยอยู่ในศึกมวยดีวิถีไทยต่อยในศึกจิตเมืองนนท์ครับอยู่ในสายศึกนี้ไฟล่าสุดของพงศิริเนี่ยเพิ่งชนะคะแนนศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์มานะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้คะแนนให้กับเก่งกล้าจิตเมืองนนท์เนี่ยฮะมวยที่จะมาเปิดตัวใหม่วันนี้เจอกับรุ่นพี่โอ้โหถือว่าโอกาสดีเลยนะถ้าเป็นรายการธรรมดาน่าจะไม่ได้ประกบกันเท่าไหร่ครับครั้งนี้ถือว่ามีโอกาสได้ประกบดาวดังเจ็ดสีเลยนะครับพงศิริอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับเป็นคนจากอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมาครับเดี๋ยวต้องรอดูครับวันนี้จะมาเจอกับรุ่นพี่อ่าต้องบอกงี้เลยนะครับหลายคนก็ชื่นชอบอยู่แล้วเนาะยิ่งบอกว่าเป็นค่าย พี เค นี่ยิ่งหนักเลยครับก็คือแฟนคลับ พี เค นี่แน่นเอียดครับโชคปรีชา พี เค นักชกวัย สามสิบสอง ปีที่เพิ่งชนะซื่อสัตย์มานะครับในศึกวันลุมพินี ห้าสิบ ครับถ้าพูดถึงนักชกไทยอีกคนเนี่ยก็จะเป็นชบาแก้วนะครับเจอกับทางลูกน้ำครับแล้วก็มีก้องกุลาจิตเมืองนนท์ครับเจอกับทางมาดสิงห์เขาหลักมวยไทยก้องกุลาเจี๊ยบรามินทามาแล้วเป็นยังไงนะครับดันสู้กันขนาดไหนครับแคทเวทหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์แล้วก็มาดสิงห์ที่เคยมาเปิดตัวไว้ในรายการวันครับก็รอลุ้นรอเชียร์กันเลยก็อาจจะคนไทยน้อยหน่อยแต่ก็ได้ลุ้นกันแบบแค้นๆนะครับก็รอติดตามครับแฟนมวยครับคุณกดไลค์กดติดตามไม่พลาด Khaomuay ใหม่จากทางเราโดยเฉพาะข่าววันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลงฟอร์มให้ดูครับที่เหลือนะครับต่างชาติเจอกันก็จะมีมวยไทยแคชเวทหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับเวยซื่อคินเจอกับทางริอามุมัตสึโมโตะครับแล้วก็มีคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทเทเมรันเบกมูไซเอฟเจอกับทางฮารุโตะยาชูโมโตะครับมีมวยไทยแคชเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เฟมานโซฟาการีเจอกับทางยูกิโมริโอกะครับแล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับสองคู่เปิดหัวมาเทอุสเปเรราเจอกับทาง เอฟเจนี่โมโรซอฟนะครับแล้วก็มีบาโตเซียแบสไซฮานครับเจอกับทางฟาบิโอฮาราดาครับก็น่าดูน่าชมทุกคู่เลยครับ